ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูกันกมลกันธมานะคะ ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษโรงเรียนจ่านกร้องค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของไทยค่ะ นั่นคือ Songkarn Festival ค่ะ หรือเทศกาลวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ What is สงกรานต์ สงกรานต์คืออะไรนะ คือวันอะไร
Songkran is the Thai New Year's national holiday and famous festival. An important event on the Buddhist calendar, this water festival marks the beginning of the traditional Thai New Year. The name Songkran comes from a Sanskrit word meaning passing or approaching.
ค่ะ วันสงกรานต์นะคะ เป็น ถือว่าเป็นเทศกาลวันสำคัญที่มีชื่อเสียงของไทยค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของปฏิปฏิทินชาวพุทธนะคะ เป็นน้ำเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นปีใหม่ ซึ่งคำว่าสงกรานต์นะคะ เป็นภาษาสันสกฤตค่ะ แปลว่าการเปลี่ยนผ่านนะคะ หรือการเคลื่อนย้ายเข้าสู่ค่ะ
Songkran Festival takes place in April every year, from the thirteenth to the fifteenth. The celebration covers a period of three days. The thirteenth of April is regarded as Maha Songkran. The next day, the fourteenth of April is called Wan Nao, the transitional day between the old and the new years, and the fifteenth of April is called Wan Thaloang Sok.
ค่ะ When is Songkarn Festival? สงกรานต์ วันสงกรานต์มีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ วันสงกรานต์เกิดขึ้น take place แปลว่าเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นในทุกๆเดือนเมษายนของทุกๆปี ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า นะคะ ซึ่งการเฉลิมฉลองนี้นะคะ ก็มีระยะเวลาทั้งหมด สาม วัน วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ เราเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ และวันต่อมาก็คือวันที่ สิบสี่ เราเรียกว่าวันเนา และเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างปีเก่าและปีใหม่นะคะ และวันที่ สิบห้า ถือว่าเรียกว่าวันเถลิงศก วันเถลิงศกก็คือวันเริ่มต้นปีใหม่ค่ะ คำว่า era แปลว่ายุคนะคะ What to do during Songkarn Festival? อะไรที่เราควรทำช่วงวันสงกรานต์
Water is an important element of Songkran, especially in more recent times when the throwing of water has become a huge part of the annual celebrations. If you're visiting Thailand during this period, prepare to get splashed. Crowds of people roam around throwing buckets of water, using water pistols and just generally soaking anyone.
น้ำนะคะ ถือว่าเป็นส่วนประกอบ element ส่วนประกอบ ส่วนประกอบสำคัญของวันสงกรานต์ ก็จะมีการสาดน้ำ throwing uh, the throwing of water แปลว่าการสาดน้ำ เป็น ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เด่นๆของวันสงกรานต์นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวประเทศไทย ถ้าชาวต่างชาติคนไหนมาเที่ยวประเทศไทยในช่วงระหว่างช่วง สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้นะคะ ก็เตรียมโดน get splashed ได้เลย เพราะว่าถูกสาดน้ำนะคะ เพราะว่า crowds of people roam around throwing buckets of water มีกลุ่มคนจำนวนมากที่เดินเตะๆก็คือเดินตามท้องถนนนะคะ แล้วก็มีถังน้ำ มี water pistol มีถังน้ำเดินสาดน้ำการมี water pistol ก็ปืนฉีดน้ำนะคะ just generally soaking anyone ก็ทำให้คนอื่นเปียกชุ่มนะคะ ก็คือสาดน้ำผู้อื่นนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เป็นภาพตัวอย่างที่ครู search มาจาก Google นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ก็จะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติค่ะ เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ
Pouring water onto the elderly members of the family to show respect and gratefulness and to ask for their blessing.
ค่ะ pouring water การเทน้ำหมายถึงว่า หมายถึงการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ elderly member ก็คือสมาชิกผู้สูงอายุในครอบครัว ก็คือผู้สูงอายุในครอบครัว ปู่ย่าตายายนะคะ เพื่อ show respect แสดงความเคารพ and gratefulness แสดงความกตัญญู ask for their blessing เพื่อขอพรนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ของการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุค่ะ
Buddhists also visit temples where water is poured on Buddha images and on the hands of Buddhist monks as a mark of respect and to receive blessings for the new year.
ค่ะ ชาวพุทธนะคะ นิยมไปวัดแล้วก็ไปสรงน้ำพระพุทธรูปค่ะ Buddha image แปลว่าพระพุทธรูป หรือสรงน้ำพระเพื่อขอพรรับพรนั่นเองค่ะ receive อ่าเหมือนกับคำว่า get นะคะ receive คือได้รับ blessing ขอพร รับพรค่ะ What not to do What not to do during สงกรานต์อะไรที่เราไม่ควรทำช่วงสงกรานต์นะคะ
As water throwing has become popular during Songkran, it is recommended that the following practice is avoided. The use of dirty water, ice, mixture of dangerous items may cause injuries to other people's eyes or other parts of their body. Throwing water at people who are riding on moving vehicles such as motorcycles may cause serious accidents.
ค่ะ สิ่งที่แนะนำ recommend แปลว่าแนะนำนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ควรหลีกเลี่ยงนะคะ avoid The use of water, dirty water การใช้น้ำสกปรกนะจะเป็นน้ำโคลนหรือน้ำอะไรสกปรกก็ตาม หรือ ice น้ำแข็ง หรือ mixtures of dangerous items คือส่วนผสมที่อันตรายไม่ว่าจะเป็นดินโคลนหรือว่าเป็นสี สีที่มีสารเคมีต่างๆนะคะ ซึ่งจะ injury to other people's eyes or other parts of their bodies ก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะเข้าตา ตาบอดหรือว่าตาอักเสบตาแดงได้นะคะ การสาดน้ำคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ก็อาจจะทำให้ได้รับเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ สาดไปแรงๆ สมมติเขาขี่มาก็บางคนบอกไม่ให้สาดนักเรียนก็ต้องก็ฟังเขานะคะ ไม่ใช่เขาบอกให้ไม่ให้สาดนักเรียนก็สาดโครมประชดเขาอย่างนี้นะคะ ไม่ได้นะ
Using modified gadgets like P V C pump tube which produces high water pressure could cause serious injuries to others.
ค่ะการใช้อุปกรณ์ดัดแปลงนะคะ modified gadget อย่างท่อ พี วี ซี tube นะ ท่อ พี วี ซี ท่อแป๊บเนี่ย ที่เราเรียกว่าท่อแป๊บนะ ใช้เพราะว่ามันมีแรงดันน้ำที่สูงนะคะ ดังรูปนี้นะ ถ้าเราสูบแล้วเราก็สาดน้ำกดไปอย่างแรงเนี่ย น้ำมันจะมีแรงดันที่สูงมาก ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บได้นะคะ
Lewd acts such as applying powder paste on others' face, breast, especially females.
ค่ะ lewd แปลว่าลามกอนาจารนะคะ การกระทำที่ลามกอนาจาร การปะแป้งไปยังใบหน้าหรือว่าหน้าอกของผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิง females แปลว่าเพศหญิง breast หน้าอกนะคะครูจะให้ดูคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปที่เป็นภัยผู้หญิงที่มาจากวันสงกรานต์นะคะ อันนี้เมื่อปี หกสิบ นะคะ จากรายการเรื่องจริงผ่านจอ เพราะว่าปีผ่านๆมาก็มันเกิดสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ ก็เลยยกเลิกไม่ให้เล่นสงกรานต์นะคะ อันนี้เป็นของปี หกสิบ ค่ะ
ลงมือสาดน้ำ
ทว่าพฤติกรรมของกลุ่มนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เล่นน้ำเท่านั้น วัยรุ่นกลุ่มนี้ยังไม่ปล่อยให้เธอผ่านไป ยังมีผู้ชายอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาถอดกุญแจรถจักรยานยนต์ของเธอไป และส่งให้เพื่อนในกลุ่ม
น้องเขาโดนลุมอ่ะ ใครก็ได้มาช่วยที
ทีนี้เราเห็นว่าแบบมันเกินไปอ่ะ เล่นเล่นกันแบบมันเกินเกินแล้วอ่ะ ไม่ปล่อยให้รถเราไปด้วย แล้วรถมันก็ติดข้างหลัง เราก็อยากจะบีบแตร เราก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะบีบไล่ กลัวจะมีเรื่องกันอีก พอดีน้องข้างหลังอ่ะ เขาก็แบบ เห็นแล้วแบบ เขาก็เลยเอาน้ำอ่ะสาดมาข้างหน้า จนจนผู้ชายกลุ่มนั้นอ่ะ ที่อยู่ตรงมอไซค์น้องผู้หญิงคนนั้น ก็เลยถอยออก ถอยออกแล้วก็เอามอไซค์หลบเข้าข้างทาง
พฤติกรรมถึงเนื้อถึงตัวผู้หญิงกลายเป็นภาพที่มีให้เห็นอยู่เป็นประจำในเทศกาลนี้ อาจเรียกได้ว่าเป็นเทศกาลแห่งการฉวยโอกาส จับต้องกันได้อย่างไม่คิดว่าเป็นเรื่องที่ อย่าให้ประเพณีและวัฒนธรรมไทยอันดี ต้องกลายเป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยภัย และเป็นการไม่ให้เกียรติสุภาพสตรี อย่างเหตุการณ์นี้อีกเลยครับ
ค่ะ ก็ตามคลิปนะคะ บางคนก็จะใช้เทศกาลวันสงกรานต์นะคะ ฉวยโอกาสแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิง อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ
Too much alcohol consumption, especially in public places, could cause annoyance. Driving after drinking can cause fatal road accidents every year.
ค่ะ การดื่มนะคะ consumption แปลว่าการบริโภค ก็คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มเหล้า ดื่มเบียร์นะคะ ในที่สาธารณะ ทำให้เกิด cause annoyance annoyance แปลว่าก่อความน่ารำคาญให้กับผู้อื่นนะคะ หรือการดื่มแล้วขับเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปสถิติ เจ็ด วันอันตรายช่วง สี่ วันของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ สี่ วัน นักเรียนดูนะคะสี่ วัน
อันตราย ทางสปทออกมาสรุปตัวเลขวันที่สี่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุไป สามร้อยเจ็ดสิบหก ครั้งแล้วนะคะ ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบเก้า คน แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามร้อยเก้าสิบสอง คน ยอดสะสมรวมผ่านมา สี่ วัน อุบัติเหตุรวมเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ครั้งแล้ว ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน และผู้ได้รับบาดเจ็บรวม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือนครศรีธรรมราช ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือกรุงเทพมหานครและกาฬสินธุ์ ส่วนสาเหตุนั้นสูงที่สุดคือเมาแล้วขับนะคะ สามสิบหกจุดสี่สี่ แล้วก็ตามมาด้วยขับรถเร็ว ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
ค่ะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าเพียงแค่ สี่ วันเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเป็นพันกว่าครั้ง ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากสาเหตุเมาแล้วขับนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคำศัพท์ที่ได้จากวันสงกรานต์ค่ะ
Sand pagoda. Sand pagoda.
ค่ะ Sand Pagoda แปลว่าการก่อเจดีย์ทราย
Soft prepared chalk. Soft prepared chalk.
ค่ะ Software chalk คือดินสอพองนะคะ นิยมนำมาละลายน้ำแล้วก็มาปะแป้งค่ะ
Pipe gun. Water gun. Water pistols. Pipe gun. Water gun. Water pistols.
ค่ะเราเรียกได้หมด สาม แบบนะคะสำหรับปืนฉีดน้ำเรียกว่า pipe gun water gun or water pistols นะคะ ปืนฉีดน้ำ
Water bowl. Water bowl.
ค่ะ water bowl คือขันน้ำ
Thai fragrance. Scented water. Thai traditional perfume. Thai fragrance. Scented water. Thai traditional perfume.
สามคำนี้นะคะ เรียกว่าน้ำอบไทย
Thai fragrance. Scented water. Thai traditional per- Jasmine garland. Jasmine garland.
ค่ะ Jasmine garland แปลว่าพวงมาลัยดอกมะลิ คำว่า jasmine แปลว่ามะลิ ดอกมะลินะคะ garland แปลว่าพวงมาลัย คนละอย่างกับพวงมาลัยขับรถยนต์นะคะ ถ้าพวงมาลัยขับรถยนต์เรานี่เลยค่ะ เราจะเรียกว่า
Steering wheel. Steering wheel.
Steering wheel แปลว่าพวงมาลัยขับรถนะคะ แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยดอกมะลิ เราก็จะเรียกว่า jasmine garland นะคะ
Pour water on the hands of regard elders and ask for blessing. Pour water on the hands of regard elders and ask for blessing.
ค่ะ Pour water on the hands of regard elders and ask for blessing แปลว่ารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุค่ะ
Buddha statue, Buddha image.
ค่ะสองคำนี้ละค่ะนี้นะคะ เรียกว่าพระพุทธเอ่อคือพระพุทธรูปค่ะ Buddha statue or Buddha image
Offering food to monks. Offering food to monks.
ค่ะแปลว่าทำบุญตักบาตรนะคะคำว่า offer แปลว่าเสนอ offer ถ้า offer เฉยเป็นกริยาเป็น verb นะคะ แปลว่าเสนอ offering food to monks ก็การทำบุญตักบาตรค่ะ
Please don't splash me. Please don't splash me. Please don't splash me.
Please don't splash me แปลว่าโปรดอย่าสาดน้ำ splash แปลว่าสาดค่ะ ถ้าบอกว่า please don't splash me ก็เราก็อย่าไปสาดน้ำเขานะคะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ชอบเนาะ reference ก็เป็นแหล่งอ้างอิงนะคะ ตามเว็บไซต์นี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูกันก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวันสงกรานต์ก็จะมีเนื้อหาโดยคร่าวๆเนาะเป็น reading อ่าและมีคำศัพท์ที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์ค่ะ แล้วก็มีข้อควรปฏิบัติและข้อไม่ที่ไม่ควรทำนะคะ ก็สำหรับวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้นักเรียนรู้แหล่งที่มาความสำคัญจริงๆของวันสงกรานต์แล้วว่าจุดประสงค์วันสงกรานต์เนี่ยเพื่ออะไรนะคะ ให้เล่นน้ำกันอย่างเหมาะสม แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะคะ หรือถ้าหากครอบครัวไหนดื่มก็คืออย่าขับรถนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุตามยอดสถิติตามในคลิปเลยนะคะ เยอะมากค่ะสำหรับปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ ครูก็ขออวยพรให้สมาชิกนักเรียนทุกคนของครูนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ก็ตั้งใจเรียนนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ